จ้ะผักหวานพี่น้องจ๋าได้มาแล้ว ลาวมาให้เนาะข่อยก็มาลูด ข่อยบ่ใส่ไปทั้งก้านทั้งอันนี้มันเด้อค่ะพี่น้องมันเป็นอัญะเนาะข่อยสิเอาไปออมแนวนี้ เนาะค่ะนี่ ออมโอ้ยยายติ๋มละผัดข้าวดำ <laughs> ละผัดใส่อีหยังวะ อ๋อละผัดใส่หัวหอม นี่ เดี๋ยวเขาจะเอาไปออมเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ก็ไปหั่นเนื้อก่อนเนาะพี่น้องไปตำเครื่องก่อนเนาะบาดนี้เนาะพี่น้องจ้า พี่น้องคะข่อยตำบักพริกใส่กับหัวสิงไข่เนาะค่ะใส่หัวสิงไข่เดี๋ยวจะเอาหอมใส่เนาะพี่น้องเนาะ ตำสองอย่างให้เพิ่นแหลกแล้วเนาะ ค่ะพี่น้องคะใส่กระเทียมใส่กระเทียมหัวหอมลงไปแล้วเนาะค่ะ ตำซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเนาะบ่ต้องให้แหลกเยอะแยะเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวหั่น นี่เดี๋ยวผักสิใส่อีกซุ่มหนึ่งนะคะพี่น้องเนาะมีผักชีใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมนะคะพี่น้องสิใส่ ไปนำกันเนาะสิออมนะคะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะ เนื้อค่ะพี่น้องค่ะเนื้อติดซี่โครงเนาะค่อยเอาไว้ นี่ค่ะเนื้อติดซี่โครงเนาะ เดี๋ยว สิหั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิหั่นบาด เคียง ผู้หายเนาะ <laughs> เดี๋ยวให้หั่นกันนะจ๊ะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ้าอาจจะใส่เวลาโดนเติบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันจะเหนียวเนื้อนี่จะเหนียวเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเนื้อนี่จะเหนียวจ้ะพี่น้อง สิ ต้มซะก่อนนะพี่น้องคั่วซะก่อนเนาะคั่วแบบ ให้เพิ่นเปื่อยซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นเปื่อยซะก่อนเนาะเพราะว่าซั่นมันสิยำบ่ได้พี่น้องเคี่ยวบ่ละเอียดแน่นอนเพราะว่ามันเป็น เนื้อติดซี่โครงมันบ่ได้นิ่มเด้พี่น้อง มันบ่ได้นิ่มเนาะค่ะเนาะ มันไม่ได้นิ่มนะคะพี่น้องค่ะ คั่วไว้ก่อนต้มไปก่อนให้เพิ่นเปื่อยๆเนาะพี่น้องจ๋า นั่นแหละ ต้มซะก่อน ค่ะ ต้มเปื่อยๆนะคะ ก็สิใช้เวลาประมาณนึงนะคะเด้อ นะคะ นี่ค่ะ แล้วค่อยมาออมนะคะพี่น้องเนาะ ต่อจ้ะพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า ต่อ ค่อยต้ม เปื่อยแล้วนะคะพี่น้องเนาะ ต้มจนเปื่อยพี่น้องเอ้ยป๊าดพูดนะ อันนี้คือตอนไงกับพี่น้อง ต้มเปื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ติดตาม สิเอาเครื่องใส่ค่ะพี่น้องบาดนี้ สิเอาพริก แต่ว่าเขาเอาเกลือใส่จักหน่อยแล้วมันเลย ออกสีนัวๆแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าใส่ผักใส่หยังลงไปอาจสิบ่อันนี้นะพี่น้อง ใส่พริกที่ตำเอาไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตำเอาไว้นะคะ คั่วซะก่อนนะพี่น้องเนาะ คั่วเพิ่นซะก่อน คั่วใส่กระทะนี่แหละจ้ะพี่น้อง พี่น้องจั่งสิเห็นนำเนาะ โอ้ย หอมพี่น้อง เปื่อยแล้วมันก็จะกินง่ายเด้อค่ะเด้อ แซ่บพร้อม เห็นไหมพี่น้อง ข่อยไปเอาอัน เอาเครื่องในมาใส่นำเนาะพี่น้องเนาะ บ่หลายดอกค่ะ นิดหน่อยพี่น้องจ้า เนาะ ใส่แนวแซ่บนะพี่น้องเนาะ จะเป็นจักสองบ่วงพี่น้องเนาะ แนวแซ่บ ใส่ปลาร้าจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันนัวแล้วนะพี่น้องเนาะ ปลาร้าปรุงจ้ะ ปลาร้าปรุงจ้ะพี่น้องจ้ะ หอม ใส่อันนี้ลงไปจักหน่อยเนาะ รสกลมกล่อมนะพี่น้องจ้า หอมหอมพี่น้อง รสดีเบิดแล้วเนาะ โอ้ย รสดีเกลี้ยงบ่ใส่เนาะพี่น้อง มันบ่มี ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวข้อยสิใส่อันน้ำลงไปพี่น้อง ใส่เนาะพี่น้องเนาะ อ่อมเนื้อ ค่ะ พี่น้องจ้า สิใส่ผักเด้อบาดนี้พี่น้อง พุ้นน่ะ เปื่อย แล้วก็มาอุ่นมาคั่วเนาะพี่น้อง ให้มันเปื่อยๆเนาะพี่น้องจ้า นี่ติมไอ เปิดเปื่อยๆ นะ เอ้า ดับพี่น้อง รีแน่บ่ได้จะดับเลย ใส่ผักด้วยบาดนี้พี่น้อง ซิมแล้วแซ่บแซ่บพี่น้องจ้า บ่เหนียวเนาะค่ะเนาะ ไม่เหนียวนะคะ เดี๋ยวเดือดก่อนเนาะค่ะพี่น้องก็สิใส่ ผัก ใส่ผักหวานไปเลยจ้า พี่น้องจ้า อันบ้านเฮาเพิ่นใส่อันนั้นเนาะพี่น้อง ใส่ผักกระตงเนาะ ใส่ผักหวาน ผักกระตงอ่อมใส่เนื้อแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บ้านข่อยผักกระตง น้ำ เพิ่นสิปลูกไว้นำข้างหั้ว แซ่บ เป็นยกลงจักหน่อยเนาะ ใส่ผักชีนะคะเนาะใส่ผักชีลาวเนาะ ไปเมืองรักก็อยู่นำกันนี่แหละพี่น้อง ไปเมืองรักก็อยู่ด้วยกัน ใส่ผักหลายกินผักเด้อพี่น้องเด้อ สิใส่อันหนึงนำ สิใส่วุ้นเส้นนำพี่น้องจ้ะเดี๋ยวให้ผักยุบกว่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ผักสิไปเปื่อยก่อน เบิ่งอันนี้นะใส่ ไปนำ ไป พี่น้องจ๋าใส่วุ้นเส้นไปนำเนาะ คืออยาก นี่จะน้ำหน่อยนะพี่น้องเนาะ หอมพี่น้องเดี๋ยวน้ำใส่อีกจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้ะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องค่ะ ข้อยสิปิดแก๊สเด้อบาดนี้เด้อ นี่ ปิดแก๊สเรียบร้อยนะคะเนาะ <coughs> ตักไปให้เพื่อนบ้านนำค่ะพี่น้องค่ะ คนใต้ คนใต้ เพิ่นอาจ จักเพิ่นกินเป็นหรือบ่เป็น น่าสิเป็นนะพี่น้อง ตักใส่ถ้วยละไปเพิ่น เป็นบ่เป็นก็ให้ลาวกินโลด <laughs> แต่ว่าลาวกินได้อยู่ดอกนะเนาะ โอเค เนาะ จ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้ะ นะ คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วนะคะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกกับแม่เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ